สวัสดีจ้า เด้อ แกงผักกวางตุ้ง ใส่กับกระดูกหมู กระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูแก่ รวมใส่กัน รวมประเทศไปเลย เครื่องเคียงหยังก็ปรุงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป ข้าวคงข้าวคั่วใส่ลงไป พริก แป้งนัวเฮา ใส่บักขาม บักขามสุก บ่ได้ใส่มะนาว ใส่มะเขือเทศ กินมันจั่งซี้ล่ะ กินแบบบ้านๆ เมืองๆ เฮาไป เดือดบอบๆๆๆ อยู่ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ บึ้มบั่มมาดุ สดโกกโลด แซ่บนัว มีวิธีรีตองอีหยังดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มอันกวางตุ้งบ้านเฮาเพิ่นปลูกเอามาขาย ยุบลงไป ให้อันนี้มันเปื่อยจักหน่อยก็จั่งปิดน้ำปิดไฟขึ้นโลด ซีมเบิ่งก่อนจักหน่อย แซ่บบ่ มีแฮงยาวบัดนี้ แซ่บขนาดเลย แซ่บแบบอีสานบ้านเฮา ออกเปรี้ยวๆ นิดนึง เปรี้ยวๆ นัวๆ นะพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ แซ่บไผแซ่บมัน นัวไผนัวมันเนาะพี่น้องเนาะ กวางตุ้งมันเปื่อยจักหน่อยก่อน มันค่อยปิดไฟบะดุมบะดำบับโลด คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย